ไม่ต้องเป็นห่วงยายแล้วนะ
อืม
มีชาวบ้านมาเยอะเลยไปขึ้นสวรรค์นะ
ยายก็ตัดสินใจอยู่นี่เลยนะอยู่อุดรเลย
จ้ะ
ก็ดูเหมือนลูกที่ดูแลแม่ ถ้าแกไม่สบายก็ต้องพาไปหาหมอเฝ้าโรงพยาบาลอะไรยังไง
ยายก็ตัดสินใจ
อยู่นี่เลย
อยู่ อุดรเลยนะเป็นคนอุดรเลย อืมทำไมยายไม่อยู่กรุงเทพมันไม่อยากอยู่แล้วเหรอหรือยังไง
มันเบื่อ
มันเบื่อ
เบื่อคนมันจุนจ้าน
อืม อืม
จอดรถจอดลาบัง บ้านนี่
อืม เอาแล้วยายตัดสินใจที่มาอยู่อุดรแล้วทางลูกสาวยายเขา บลังไว้บอกไม่ล้างไม่ห้ามไว้บอก
เขา ไม่ห้ามแต่หลานสาวห้ามหนูจะไปไหม
อืม อืม อ๋อ
อยู่นี่ดีแล้ว
จ้ะ
บอกกูอยู่นี่มันก็ไม่เคยมาเยี่ยมกู
อ๋อโอ้แสดงว่าอยู่ที่กรุงเทพก็ไม่มีใครดูแลมั้งเถอะ อืม
ที่มาอยู่อุดรนี่อยากมาเองหรือลูกเขยอยากให้มา
ลูกเคยอยากให้มา
อืมได้คุย
อืม
เขาบอก
อะไรกันกับลูกเขยก่อนที่จะมาเนี่ยลูกเขยบอกจะดูแลหรือยังไงทำไมยายถึงตัดสินใจมา
จะดูแลเขาบอกอยู่นั่นก็ไม่มีใครดูแล
อืม อืม
มีแต่ลูกชายคนเดียวดูแลไม่ไหวเพื่อเขาไปทำงาน
จ้ะ
ก็
อืม
อ่า
ปล่อยยายอยู่คนเดียวเลย
อืม
เขาบอกเขาเป็นห่วง
จ้ะ เราเองก็ทำอะไรไม่ไหวแล้วเนาะอืม
ค่ะ
ก่อนนี้เคยมาอยู่อุดรไหมคุณยาย
เคยขึ้นมายัง
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยใช่ไหมนี่
ยังคิดถึงแบงค์อยู่ไหมตอนนี้
ร้องไห้เลย
ร้องไห้เรื่อยๆเลยเนาะอืมแบงค์มาเข้าฝันบ้างไหมมาอะไรยังไงยายไหม
มา
เหรอเออ เห็นยังไงบ้างยายเห็นแบงค์ในฝันยังไงบ้าง
เห็นเป็น ตัวจริงมาเลย
อืม
แบบตัวจริงเลย
อืมอืม
แบบเขายังเป็นห่วงยายอ่ะ
อืมจ้ะ
กลัวไม่มีใครดูแลยายก่อนไปทำงานเขาก็บอก ยายเวลานอนยายห่มผ้าเยอะๆนะ
อืม
ยายไม่อโหสิกรรมให้บ่
ไม่อโหสิกรรม
อืม
เอาถึงที่สุดเลยแม่ไม่ต้องเป็นห่วงยายแล้วนะ
อืม
มีชาวบ้านมาเยอะเลย
อืม
แล้วเราจะชวน ยายไปสนุกด้วย
อืม นะแบงค์ไม่ต้องห่วงนะอืม
แม่ไม่ต้องห่วงนะไปขึ้นสวรรค์นะ
อืม
แล้ว ก็ให้ยายถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยนะ
อ่า
อ่าเป็นอย่างคุณยายคืออยากมาอยู่นำ
ก็ความผูกพันของเรามันเคยมีเมื่อก่อนผมไปอยู่กรุงเทพผมก็ไปอยู่บ้านญาติพี่น้องผมไปก็ไปอยู่นั่นหมด
อืม
แล้วก็แกขอมาอยู่ที่นี่ก็ ดูเหมือนลูกที่ดูแลแม่
อืม
ดูทุกอย่างถ้าแกไม่สบายก็ต้องพาไปหาหมอเฝ้าโรงพยาบาลอะไรยังไงตอนนี้พูดนะไม่ได้ ว่าแกนะก็ดูแลการอยู่การกิน
อืม อืม
ถ้าเทพอยู่ก็เข้าห้องน้ำถ้าเทพมาอยู่ผมก็รับแทน
อืม อืมเป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้ต้องดูแลให้แกที่สุดอะเพราะว่าเราได้รับปากลูกไว้แล้ว
ครับ หลายคนอาจจะมองว่าพ่อหวังเงินอะไรหรือเปล่าที่ให้ยายมาบอกหน่อยว่ายายอยากมาดูเอง
ยายอยากมาด้วยตัวเองครับแล้วก็น้าเขาก็อยากมาด้วยตนเองที่ถามผมว่าไปอยู่อุดรได้ไหมผมก็บอกว่าได้ถ้างั้นไปถามคุณกันก่อน
อืม
คุณกันก็บอกว่าพ่อ บ้านเป็นยังไงถามยังไงบ้านผมมันจน ใช่ไหมที่บ้านมันก็ไม่สมบูรณ์ทำไม่เสร็จ เขาบอกว่ามีหลังคาไม่มีครับ แกก็แค่นั้นแหละก็ถามยายก็โอเคถามน้าก็โอเคก็
อืม เป็นประเพณีอีสานนะยายผูกข้อต่อแขน
ผูกแขนให้อยู่ดีมีแฮงเป็นร่มโพร่มไทรของลูกของหลานนะคะคุณยายมาอยู่เพื่อนบ้านก็ดีหรอกจะรักเอายายนั่น
เออผูกแขน อยู่ดีมีแฮง
มีคาถาห้าคำด้วยนะแม่
แหละ
คาถาห้าคำด้วย
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 21 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ คุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ